สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มศรรามถึงกับหายใจแรงประเดิมงานพิธีกรครั้งแรกแต่กลับถูกเปรียบเทียบฝีมือกับกรรชัยหลังต้องสู้ชีวิตเลี้ยงลูกเพียงลำพังเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจกับประเด็นการหย่าร้างของอดีตคู่รักหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์และติ๊ก กนิษฐ์รินทร์ พัชรภักดีโชติหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ซึ่งปัจจุบันถึงแม้ทั้งคู่จะตัดสินใจหย่าขาดจากกันแล้วแต่ก็ยังคงต้องทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิอย่างไรก็ตามล่าสุดหนุ่มศรรามได้ประเดิมพิธีกรเปิดชีวิตสุดพีคลุงพลป้าแตนบริจาคพัดลมหนึ่งร้อยตัวให้โรงเรียนถมที่สร้างตลาดดังไกลจนมี เอฟ ซี เป็นคนต่างชาติจนมีชาวเน็ตแห่เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมซึ่งบางคนก็เอาไปเปรียบเทียบหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยอีกด้วยเพิ่งจะเห็นคุณหนุ่มเป็นพิธีกรครั้งแรกทำได้ดีมากค่ะเอาดีทางนี้เหมือนคุณหนุ่มกรรชัยเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะซามูไรพ่อลูกอ่อนแฮชแท็กรักน้องวีจิค่ะและมีคนมาคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าพระเอกชื่อหนุ่มผันตัวเองมาเป็นพิธีกรหลายคนเหมือนกันนะสู้ๆค่ะพี่หนุ่มชาวเน็ตกล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ